ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปเชิญท่านติดตามรับฟังรายการเพื่อนเรียนรู้โดยสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรังค่ะ
สุภวาระเฉลิมพระชน พระภูวดลอดิศร น้อมเกล้าถวายพระพร มหาวชิราลงกรณนฤบดินทร์ นานาพระราชกรณียกิจ จงสฤษดังพระหฤทัยถวิล ปวงประชาทั่วธานิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางนภาจิโรภาส ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง
จากต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้ ต้น หนึ่ง ผ่านมาถึงช่วงเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป เจ้าเติบโตแผ่ขยายกิ่งก้านปกใบ ปกคลุมใจผู้คนอาศัย ใต้ ร่มเงา คือต้นไม้ของการศึกษา ใน อดีต ให้ชีวิตผู้คนมากมายผ่านเรื่องราวกศน.จากนี้กลายเป็นเพียงเรื่องเล่า ยิ่งเติบโตยิ่งแผ่ร่มเงา ให้ กว้างไกล กรม ส่งเสริมการเรียนรู้ จะยืนอยู่เคียงคู่สังคมไทย สกร คือชื่อย่อที่กำหนดใหม่ ชื่อเปลี่ยนไปแต่หัวใจ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงจะคอยสร้างการศึกษาเหมือนคราอดีต การเรียนรู้ตลอดชีวิต คอยเสริมแรง พัฒนา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กับผมนายสุวัฒน์เพชรขาวครับผู้ดำเนินรายการ
ค่ะ และดิฉันนางสาวเกษรานาศรีนะคะ ทางสถานีวิทยุคลื่นความถี่ เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ หรือติดตามผ่าน เฟซบุ๊ก ไลฟ์ หรือชมย้อนหลังได้ที่ สวทตรังไลฟ์ค่ะ ค่ะ นำเสนอข่าวจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนายงนะคะ ตอบโจทย์การเรียนรู้ สาม รูปแบบค่ะ การศึกษาไทยพร้อมเดินหน้า ขับเคลื่อนการศึกษาขับเคลื่อนประเทศค่ะ
ครับสกรมีหน้าที่จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้สามรูปแบบนะครับ ก็คือการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับกศน การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง และการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย การเรียนรู้ตลอดชีวิตมีเป้าหมายเพื่อจัด ให้มีระบบกระตุ้น ชี้แนะหรืออำนวยความสะดวกด้วยวิธีการใดๆให้บุคคลสามารถ เรียนรู้ ได้ตนเองในเรื่องของที่ตนสนใจ หรือความถนัดของตน สามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ทุกประเภทในเวลาใดๆที่ตนสะดวก โดยไม่มีภาระค่าใช้จ่ายเกินสมควร และเพิ่มพูนความรู้ให้กว้างขวาง เท่าทันพัฒนาของโลกอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการศึกษาตนเองมีเป้าหมายเพื่อศักยภาพทักษะและความเชี่ยวชาญ เฉพาะด้านตามความถนัดของตน ประกอบอาชีพการพัฒนาอาชีพ ยกระดับคุณภาพชีวิตของตนครอบครัวชุมชน หรือสังคม เพื่อประโยชน์แห่งความรอบรู้ของตน โดยอาจได้รับการรับรองคุณวุฒิตามความเหมาะสมครับ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับมีเป้าหมายเพื่อจัดการเรียนรู้ ให้แก่ ผู้ซึ่งอยู่ในวัยเรียนแต่ไม่ได้รับการศึกษาในสถานศึกษา หรือไม่มีหน่วยงานอื่นใดไปดำเนินการเพื่อให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนส่งเสริมสนับสนุนเพื่อให้การศึกษาสูงกว่าระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานตามศักยภาพของผู้เรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง จัดตั้งขึ้นตามพรบส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามีหน้าที่จัด ส่งเสริมสนับสนุน การเรียนรู้สามรูปแบบ ที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ เรียกได้ว่าครอบคลุมทุก ช่วงวัย ได้เลยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะต่อไปนะคะเราก็มาฟังเพลงเพราะๆกันสักหนึ่งผลงานเพลงนะคะชื่อเพลงว่าสาบานได้เลยค่ะศิลปินของอันเทอร์ค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ
ครับผม
สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน โอ้แม่บังอ่อนอย่างงอนไปเลย หัวใจทั้งดวงฉันมอบให้เธอไปหมด ตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน สาบานต่อหน้าดวงดาวสาบานต่อหน้าดวงจันทร์ฉันไม่เคยรักใครมากกว่าเธอ ต่อให้ฉันเจอสาวงามมากมาย หัวใจฉันแกร่งดังภูผา ขนาดพบเจอดารา เล่นหูเล่นตาฉันยังไม่สน แม่สาวหน้ามนเมื่อคนวันก่อน ที่เธอเจอนั้นเป็นแค่เพื่อนกัน ขนาดแค่ฝันฉันยังไม่กล้า เพราะว่าใจฉันนั้นมีแต่เธอ สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อนโอ้แม่บังอ่อนอย่างงอนไปเลย หัวใจทั้งดวงฉันมอบให้เธอไปหมด ตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน สาบานต่อหน้าดวงดาวสาบานต่อหน้าดวงจันทร์ฉันไม่เคยรักใครมากกว่าเธอ ขนาดนางงามฉันยังไม่มอง นางฟ้าจ้องตาฉันยังไม่สน ผู้คนมากมายหมายควงดารา แต่ว่าใจฉันนั้นมีแค่เธอ สี่ห้องดวงใจฉันให้เธอหมด จวบจนเมื่อวันที่ฉันชีพไว้ หมายปองคนเดียวที่จะคล้องเกี่ยว ใจเดียวดวงนี้ฉันมีแต่เธอ สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อนโอ้แม่บังอ่อนอย่างงอนไปเลย หัวใจทั้งดวงฉันมอบให้เธอไปหมด ตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน สาบานต่อหน้าดวงดาวสาบานต่อหน้าดวงจันทร์ฉันไม่เคยรักใครมากกว่าเธอ สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน โอ้แม่บังอ่อนอย่างอนไปเลย หัวใจทั้งดวงฉันมอบให้เธอไปหมด ตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน สาบานต่อหน้าดวงดาวสาบานต่อหน้าดวงจันทร์ฉันไม่เคยรักใครมากกว่าเธอ สาบานต่อหน้าครูบายกขึ้นสิบนิ้วพนมมือหากผิดสัญญาให้ฟ้าผ่าตาย
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับผลงานเพลงสาบานได้เลยค่ะต่อต่อไปนะคะเราก็มาฟังสาระดีๆจากสกรระดับอำเภอนายงนะคะว่ามีกิจกรรมดีๆอะไรบ้างค่ะสำหรับกิจกรรมของสกรอำเภอนายงนะคะก็จัดขึ้นเยอะมากเลยนะคะครูจัน
ครับผมใช่ครับ
ค่ะแต่ก็เราก็จะมาหยิบยกบางกิจกรรมนะคะที่จะมาเล่าสู่ให้คุณผู้ฟังได้ได้ฟังกันค่ะ
ครับผมครับการดำเนินกิจกรรมนะครับของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนายงนะครับซึ่งจะมีการดำเนินกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานถึงว่าซึ่งถือว่าเป็น กิจกรรมหลักนะครับของนักศึกษานะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการกิจกรรมของนักศึกษา พิเศษนะครับก็คือ การศึกษาสำหรับ ผู้พิการนะครับซึ่งเรามีคุณครูสกรระดับอำเภอนายงสองท่านนะครับที่ได้จัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับนักศึกษาพิเศษนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับครูสกรระดับตำบลนะครับแต่ละตำบลนะครับก็ดำเนินกิจกรรมนะครับ ร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็น กิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานกิจกรรม พัฒนาทักษะชีวิตกิจกรรมพัฒนาสังคมและชุมชนนะครับกิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งสิ่ง
ค่ะ
สิ่งนี้นะครับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเราจะ ต้องดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเป็นการจัดการศึกษาหลักนะครับแล้วก็กิจกรรมการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับในเรื่องของกิจกรรมส่งเสริมการอ่านนะครับของห้องสมุดประชาชนอำเภอนายง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็เอ่อพบกลุ่มวันไหนบ้างคะครูจัน
ครับก็เราจะพบกลุ่มกันนะครับระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเราจะพบกันในวันพฤหัสนะครับส่วนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับเราจะพบกลุ่มกันนะครับในเรื่องของจัดกระบวนการเรียนการสอนในวัน สุขครับผมนะครับของแต่ละสกรระดับตำบลครับ
ค่ะ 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 ก็นอกจาก อ่า การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้กับนักศึกษาแล้วนะคะ เราก็มีโครงการ อ่า คุณภาพผู้เรียนค่ะในการพัฒนาผู้เรียนของเรานะคะ
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ
ซึ่งโครงการ ที่เราดำเนินการมานะครับในการจัดกิจกรรมก็มีโครงการประกวดเต้น
ค่ะ
Confidence Contest การประกวดเยาวชนต้นแบบ เก่งและดี To be number one Idol นะครับครั้งที่สี่นะครับเรา
ก็มี
ยัง
มีการประกวดอะไรบ้างคะครูจันทร์
มีการประกวดร้องเพลงต้นไม้แห่งการเรียนรู้
อ่า ค่ะ
นะครับอของสำนักงานสกรจังหวัดตรัง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับณโรงแรมธรรมรินทนานะครับอำเภอเมืองจังหวัดตรังเพื่อส่งเสริมให้นักศึกษา เกิดค่านิยมนะครับของการเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดนะครับซึ่งสกรระดับอำเภอนายงนะครับ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของสภาพปัญหาของ สังคมชุมชนนะครับในเรื่องของปัญหายาเสพติดซึ่งมี ความ จำเป็นแล้วก็มีมีสิ่งที่ต้องส่งเสริมและพัฒนานะครับในการแก้ปัญหา โดยเฉพาะสำหรับเยาวชนของเรานะครับในเรื่องของการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษานะครับโดยการปลูกฝังสิ่งที่ดีๆกิจกรรมที่หลากหลายให้กับนักศึกษาสกรระดับอำเภอนายงของเราครับ
ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมที่ที่สำคัญนะคะ แล้วก็เราจะจัดทุกภาคเรียนก็คือเป็นโครงการอบรมอาสายุวกาชาดค่ะเป็นหลักสูตรพื้นฐานนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
พื้นฐานยุวกาชาดค่ะ จัดมาแล้วผ่านมาแล้วนะคะ ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กรกฎาคมค่ะ
ครับผม
ก็มีกลุ่มเป้าหมายนักเรียนของเราเองนะคะจำนวนสี่สิบ
ครับผม
คนค่ะ
ครับผมครับ
อ่าจัดที่ศูนย์
อาการ
อ่า
อาการอเนกประสงค์ครับสกรระดับอำเภอนายงนะครับ
ค่ะ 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 ก็คือโครงการนี้จะมีวัตถุประสงค์เพื่อให้อาสายุวกาชาดของสกรระดับอำเภอนายงนะคะ
โดย
มีความรู้ความเข้าใจและมีทักษะในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะแล้วก็เพื่อให้อาสายุวกาชาดมีจิตอาสาในการช่วยเหลือ
ครับผม ใช่ครับ
อ่า ด้านการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับคนในครอบครัวหรือว่าคนที่
อยู่ในชุมชน
อ่าประสบอุบัติเหตุอะไรนะคะ
แล้วก็ ใช่ครับซึ่งเราจะเป็นการสร้าง
ได้
จิตอาสาให้นักศึกษานะครับให้อาสายุวกาชาดเป็นผู้มีจิตอาสาในการ บริการให้กับประชาชนครับ
ค่ะ แล้วก็ได้รับเกียรติจากวิทยากร
จาก
ค่ะ
ได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะครับก็คือ
ใช่ค่ะ
ท่านวิทยากรแกนนำก็คือคุณครูปิยปันคารวงศ์ครับ
ค่ะ แล้ว
ต้อง
การปฐมพยาบาลเบื้องต้นนี่มีอะไรบ้างคะครูจันทร์
อ่าก็มีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็มีก็คือการ ช่วยเหลือนะครับแขนหัก
อ่าแขนหัก อ่า แล้วก็
ขาหักแล้วก็
การสำลักอาหาร
สำลักอาหารครับผม
อ่าค่ะ
แล้วก็ การปฏิบัติการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานก็คือเขาเรียกว่า C ซี พี อาร์ นะครับในการช่วยชีวิตเบื้องต้นครับผมครับ
อ่า ค่ะ ค่ะช่วงต่อไปก็มาฟังเพลงอีกสักหนึ่งผลงานเพลงนะคะ
ครับผม
ค่ะชื่อเพลงว่าร้องไห้กับฉันค่ะศิลปินอ่าเสือธนพลค่ะ
ครับผม
แม้ชีวิตไม่เป็นดังใจ หากผิดหวังท้อแท้เมื่อไร ยังมีกำลังใจอยู่ตรงนี้ พร้อมเสมอแค่เธอบอกมา จะไปหาช่วยซับน้ำตา ไม่ว่าใครจะทำให้มันไหล อย่าให้คนเพียงคนเดียวทำชีวิตของเธอพัง เก็บความฝันของเธอเอาไว้ ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ แล้วเริ่มใหม่ยังไม่สาย ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ ผ่านไปแล้วลืมมันไป เมื่อเธอนั้นทำดีสุดแล้วแต่ไม่แคล้วเสียงคนประนามคำเหยียดหยามมันทำให้เธอท้อ ฉันพอรู้มันเป็นอย่างไรสิ่งที่เสียแล้วก็เสียไป อย่าทำร้ายตัวเองอีกเลย อย่าให้คนเพียงคนเดียวทำชีวิตของเธอพังเก็บความฝันของเธอเอาไว้ ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ แล้วเริ่มใหม่ยังไม่สาย ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ ผ่านไปแล้วลืมมันไป
อย่าให้คนเพียงคนเดียว ทำชีวิตของเธอพัง เก็บความฝันของเธอเอาไว้ ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ แล้วเริ่มใหม่ยังไม่สาย ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ ผ่านไปแล้วลืมมันไป ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ แล้วเริ่มใหม่ยังไม่สาย ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ ผ่านไปแล้วลืมมันไป
ครับก็จบไปแล้วนะครับผลงานเพลงเพราะๆนะครับร้องไห้กับฉันนะครับของคุณเสือธนพลนะครับ
ค่ะ ต่อไปเราก็มีกิจกรรมส่งเสริมอาชีพนะคะ ที่ทางสกรระดับอำเภอนายงของเราได้จัดขึ้นให้กับประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอนายงนะคะ มีอาชีพอะไรบ้างคะครูจันทร์
ครับผมในส่วนของการส่งเสริมกิจกรรมนะครับในเรื่องในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพนะครับ ซึ่งที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนนะครับที่มีความสนใจนะครับซึ่งสกรระดับตำบลนาหมื่นศรีก็ดำเนิน กิจกรรมนะครับส่งเสริมอาชีพนะครับวิชาการทำกระเป๋านะครับจากผ้าโทนาหมื่นศรีนะครับจำนวนสี่สิบชั่วโมงนะครับมีผู้เรียนนะครับ สิบสองคนนะครับให้กับประชาชนนะครับในตำบลนาหมื่นศรีของเรานะครับแล้วก็สถานที่จัดนะครับก็สกรระดับตำบลนาหมื่นศรีหมู่สี่ตำบลนาหมื่นศรีอำเภอนายงจังหวัดตรังนะครับระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้มีทักษะในเรื่องของการประกอบอาชีพนะครับซึ่งเราได้ เชิญวิทยากรนะครับที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการตัดเย็บเสื้อผ้านะครับก็คือ คุณจารุวรรณสามทิศนะครับซึ่งท่านเป็นวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็วิทยากรผู้สอนนี่เป็นผู้เป็นภูมิปัญญาด้วยนะคะ
เป็นภูมิปัญญาครับของตำบลนามุนศรีเรานะครับคุณครูน้องเอ็ก
ค่ะ อ่าแกเก่งแล้วก็มีความชำนาญนะคะ
ครับซึ่งท่านนี้ครับก็จังหวัดตรังนะครับไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอหรือว่าจังหวัดนะครับก็รู้จักวิทยากรท่านนี้นะครับซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการทำลูกลมนะครับ
อืม
ก็คือคุณ ประเสริฐคงหมุนนะครับซึ่งได้ดำเนินการนะครับเป็นวิทยากรนะครับในการสอนนะครับจำนวนสี่สิบชั่วโมงนะครับ ให้กับผู้เรียนสิบสองคนนะครับณพิพิธภัณฑ์ลูกลมนะครับหมู่ที่สองตำบลนาหมื่นศรี อำเภอนายงจังหวัดตรังนะครับ เป็นการพัฒนาอาชีพนะครับการมีงานทำ และเป็นหลักสูตรที่เน้นการบูรณาการสอดคล้อง ตามศักยภาพนะครับของผู้เรียน นะครับซึ่งหลังที่ผมได้ กล่าวไปเบื้องต้นนะครับว่าเรามีภูมิปัญญามีปราชญ์ชาวบ้านนะครับทุกตำบลนะครับที่มีความรู้ความสามารถของคุณน้องเอกนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
อย่างเช่นคุณครูคุณลุงประเสริฐคงหมุนเช่นกันนะครับที่ท่านได้ เสียสละนะครับมาเป็นวิทยากรสอนในเรื่องของการทำลูกลมให้ครับผมครับ
ค่ะสำหรับอำเภอนายงของเราก็มีหกตำบลคุณครูก็จะลงไปจัดอาชีพให้ทุก ทุกหมู่บ้านตำบลค่ะ
ทุกตำบล ทุกหมู่บ้านครับผมทุกหมู่บ้าน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราไม่พลาดที่จะส่งเสริมอาชีพนะคะ ก็คือคนพิการค่ะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ มีการจัดสรรงบประมาณมาให้คนพิการนะคะสำหรับกศนสกรอำเภอระดับอำเภอนายงนะคะสองกลุ่มค่ะ ก็คือการเลี้ยงปลาดุกนะคะ แล้วก็การทำเหรียญโปรยทานค่ะสำหรับคนพิการที่ไม่สามารถไปทำงานรับจ้างข้างนอกได้ใช่ไหมคะครูจันอันนี้เราก็ส่งเสริม
ครับผมใช่ครับ
อาชีพให้ผู้เรียนนะคะทำที่บ้านค่ะ
ครับ
การเลี้ยงปลาดุกนี่ก็ให้นักศึกษา ปล่อยน้ำให้อาหารอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับผมถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งในการจัดการเรียนรู้นะครับ
ค่ะ ค่ะที่ดีมากเลยค่ะ
อ่าแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของการส่งเสริมคุณธรรม นะครับจริยธรรมสร้างความรู้ห่างไกลยาเสพติด
ค่ะ
นะครับกิจกรรมวันสุนทรภู่นะครับสู่วันภาษาไทยนะครับยี่สิบหกมิถุนายนนะครับเป็นการรวมพลังไทยสร้างครอบครัวชุมชนอุ่นใจพ้นไปยาเสพติด ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่จัดเพื่อเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษามหาราชนะครับการเดินรณรงค์นะครับแจกเป็นพับ เกี่ยวกับโทษพิษภัยของยาเสพติดนะครับซึ่งถือว่ากิจกรรมนี้
ใช่ค่ะ
ประชาชนนะครับในชุมชนนะครับเทศบาลหรือ ให้ความสนใจนะครับในการรณรงค์ป้องกันภัยยาเสพติดครับ
ใช่ค่ะ ค่ะและสำหรับช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบหก นี้เราก็ส่งเสริม
ส่ง
การอ่านให้กับนักศึกษาของเรานะคะ
ใจครับผม ในกิจกรรมวันสุนทรภู่นะครับซึ่ง
ค่ะใช่ค่ะ
นักศึกษาได้ร่วมกิจกรรมในวันสุนทรภู่นะครับเช่นชมวิดีทัศน์ ประวัติความเป็นมาของสุนทรภู่สู่ภาษาไทยและก็มอบทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์
ใช่ใช่ค่ะ เรียนค่ะใช่ค่ะ
นะครับจำนวนแปดคนนะครับ
ค่ะ
ทุนละ สองพัน บาทนะครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่ จัดขึ้นนะครับให้กับนักศึกษาสกรระดับอำเภอนายงนะครับ
ค่ะแล้ว
เช่นมีการเล่นอะไรบ้างครับเล่นเกม
อ่าใช่ค่ะ
ปริศนาคำไทยสำนวนไทยเกมบิงโกนะครับแล้วก็
ตัวละครวรรณคดี
ตัวละครในวรรณคดีไทยนะครับอันนี้เป็นสร้างจุดสนใจให้กับนักศึกษาเรานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะแล้วก็สำหรับหนึ่งกิจกรรมนะคะที่เพิ่งผ่านมาวันที่สิบเก้าอะค่ะที่เราไปจัดกันที่โรงแรมธรรมรินทนาก็คือเป็นการจัดนิทรรศการแสดงผลงาน
ธรรมรินทนานะครับ อ่าของนักศึกษา
อ่า หนึ่งผลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งผลิตภัณฑ์ค่ะ
ใช่ครับนะครับซึ่งหนึ่งโรงเรียนหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดตรังนะครับเพื่อเป็นการขับเคลื่อนยกระดับคุณภาพการศึกษา และประสิทธิภาพการศึกษาของจังหวัดตรังนะครับโดยผ่านกลไกกลไกของกสจ โดยชิมช็อปโชว์สองพันยี่สิบสี่
โชว์
ตลาดนัดการศึกษาตรังนะครับในวันที่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมาครับ ที่โรงแรมธรรมรินทนานะครับซึ่งถือว่าโครงการนี้นะครับ ทางศึกษาธิการจังหวัดตรังนะครับได้รับเกียรติจากท่านรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับท่านธนูขวัญเดชนะครับท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับแล้วก็ ถือว่า เป็นกิจกรรมนิทรรศการแสดงผลงานหนึ่งโรงเรียนหนึ่งผลิตภัณฑ์ แล้วก็ ช่วงเช้าก็จะเป็น พิธีเปิดของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะครับท่าน
ใช่ค่ะ
ทรงกรดสว่างวงศ์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งถือว่าแต่ละสถานศึกษาได้นำผลิตภัณฑ์นะครับ มา นำเสนอนะครับนำเสนอนะครับ
ค่ะแล้วสำหรับส่วนของสกรระดับอำเภอนายงของเราก็นำผลิตภัณฑ์อะไรคะคุณจัน
จากแป้งสาคู
อ่าเป็นทำแปรรูปเป็นบัวลอยแป้งสาค
นะครับ บัวลอยแป้งสาคูครับผม
ูอ่า ค่ะแล้วก็เราก็นำผลิตภัณฑ์แป้งแบบผงแบบเม็ดนะคะไปจำหน่ายด้วยวันนั้นนะคะ
ถือว่า ใช่ครับใช่ครับผมครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็น ผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่น
อ่าค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะค่ะต่อไปนะคะก็มีภูมิปัญญาจากแป้งสาคูค่ะมาเล่าสู่กันฟังสั้นๆนะคะ ค่ะภูมิปัญญาแป้งสาคูนะคะเป็นวิสาหกิจชุมชนต้นตำรับแป้งสาคูร่วมใจบ้านใสขันค่ะชุมชนบ้านใสขันตำบลโคกสะบ้าของเรานี่เองค่ะครูจัน
ครับผม ครับ
อำเภอนายงจังหวัดตรังค่ะเป็นพื้นที่ที่มีป่าสาคูเนี่ยค่ะกระจายอยู่ทุกตำบล
ใช่ครับ
ชาวบ้านสั่งสมและถ่ายทอดภูมิปัญญาเกี่ยวกับป่าสาคูมาอย่างยาวนานนะคะนับตั้งแต่การผันน้ำเพื่อการทำนาการเกษตรด้านต่างๆไปจนถึงด้านวัฒนธรรมมโนราโรงครูค่ะซึ่งล้วนแล้วแต่มีสาคูอยู่ในทุกกระบวนการแม้ว่าในปัจจุบันนะคะพื้นที่ป่าสาคูจะลดลงเป็นจำนวนมากนะคะแต่ชุมชนก็ยังรักษาป่าสาคูอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
การศึกษาใช้ประโยชน์และการอนุรักษ์ป่าสาคูค่ะ เพื่อนำผลิตแป้งสาคูเนี่ยค่ะ ให้ได้คุณภาพตามวิถีชีวิตของชุมชนบ้านใสขันค่ะ ตำบลโคกสะบ้านะคะ ที่จะรักษาและสืบทอดวิธีการผลิตแป้งสาคูค่ะ ตลอดจนพื้นที่ป่าสาคูและภูมิปัญญาท้องถิ่นที่อยู่คู่กันมามาอย่างยาวนานนะคะ
ถือว่าเป็นวัตถุดิบในชุมชนนะครับที่ต้องอนุรักษ์ไว้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเพื่อเป็นผลิตภัณฑ์ในการสร้างอาชีพสร้างรายได้
ใช่ค่ะ
นะครับนี่คือสิ่งสำคัญมากนะครับที่สกรอำเภอนาโยงได้ดำเนินกิจกรรมมาทั้งหมดครับ
ค่ะ ค่ะ เอาพี่จัน
สำหรับวันนี้ก็ หมดเวลาของพวกเรานะครับคุณครูเวกแล้วก็คุณครูจันนะครับก็คือคุณครูกฤษดานาศรีแล้วก็ครูสุวัฒน์เพชรขาว
ค่ะ
ไว้เพียงเท่านี้นะครับ
อ่าค่ะอ่า พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ
ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ